สวัสดีครับ กลับมาพบกับซันกับช่อง Sunny Plants อีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะซันจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับบอนสีสีชมพูนะครับเอาใจคนชอบบอนสีสีชมพูโดยเฉพาะเลยนะฮะคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะรวมทุกต้นที่เรามีในสวนให้เลยนะครับว่าบอนสีสีชมพูเนี่ยมีตัวไหนบ้างที่น่าเก็บน่าสะสม แล้วก็มีความสวยงามยังไงบ้างนะครับ พูดแล้วก็เดี๋ยวไปโรงเรือนกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย แต่ว่าก่อนจะไปที่โรงเรือนนะครับ เราก็เห็นบอนสีสีชมพูต้นแรกนะฮะที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นวัวแดงนะครับ บางที่ก็เรียกว่าแดงวัวนะฮะก็เป็นบอนสีสีชมพูเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับหาซื้อมาสะสมได้นะฮะถ้ามันเยอะๆมันก็สวยเหมือนกันนะครับ นะ อันนี้ถ้าเป็นกอก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะฮะเป็นสีชมพูนะครับเนี่ยหรือว่าเขาจะเป็นสีแดงก็ ผมว่ามันก็แล้วแต่แดดนะพอแก่จัดเนี่ยจะออกอมแดงนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังดูแล้วเป็นสีชมพูมากกว่า วันนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าโรงเรือนกันต่อดีกว่าเนาะ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่ในโรงเรือนแล้วนะฮะ มันก็มีทั้งสีชมพูสีแดงสีอะไรปนกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะระบุเป็นต้นๆไปนะที่มันออกชมพูนะครับแล้วก็มีความโดดเด่นนะครับ แล้วก็เอาทั้งไม้ที่มีชื่อเนาะทั้งบอนสีมีชื่อแล้วก็ไม่มีชื่อรวมๆกันนะครับเดี๋ยวจะพาดูนะฮะ อันนี้เป็นต้นแรกนะครับที่จะให้ทุกคนได้ดูนะครับก็คือดารานพรัตน์ <coughs> ดารานพรัตน์นะครับเขา จะมีความโดดเด่นนะครับเป็นบอนป้ายนะครับเป็นบอนด่างนะครับเป็นพื้นใบสีแดงแล้วก็มีด่างสีขาวนะครับอยู่บริเวณทั่วใบนะฮะ แต่ว่าพอ ใบใหม่ๆเขาอะจะเป็นสีชมพูมันก็เลยสวยมากนะครับ ดารานพรัตน์ อันนี้ก็สีชมพูนะฮะ ชมพูแต่ว่าก้านเขาจะแดงเข้มเกือบดำนั่นแหละนะฮะเป็นลูกไม้นะครับยังไม่มีชื่อนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นบอนที่เป็นใบสีเขียวอ่อนกับสีชมพูเช่นกันนะครับตัวนี้มีชื่อว่าแสงพระธาตุนะครับอันนี้คือใบอ่อนของเขานะครับ สวยนะเนี่ยแสงพระธาตุจะเป็นบอนที่มีใบขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีเม็ดแดงๆเนี่ยกระจาย แต่เป็นเม็ดแดงๆที่ใหญ่นะฮะ เม็ดแดงขนาดใหญ่ ใบของเขาจะไม่ค่อยเรียบนะครับใบของเขาจะแบบกระดกขรุขระขรุขระอย่างนี้นะฮะ พรเอ้ยไม่ใช่แสงพระธาตุนะครับ <laughs> ข้างกันก็คือนางสวาหะ แต่ว่านางสวาหะใบนี้เก่าแล้ว ใบเก่าเขาก็จะไม่ค่อยชมพูเท่าไหร่นะ เขาจะเป็นบอนสีชมพูผสมกับสีเทาๆ เขียวๆขี้ม้าประมาณนี้ฮะ นี่ อันนี้เพิ่งผ่าหัวไปก็เลยก้มๆหน่อย เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ยังไม่ได้ผ่าหัวเขาจะสดชื่นกว่า อันนี้นะครับนางสวาหะนะฮะ สายสีชมพูเนี่ยจะถามหานางสวาหะเยอะมากนะครับ แต่พื้นใบเขาเนี่ยผมชอบพื้นใบสีตรงนี้นะ ไม่เขียวไม่ทองไม่เทานะฮะ <laughs> จะเป็นแบบสีเขียวผสมชมพู ผสมสีทอง ผสมสีเทาอยู่ในใบเดียวอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยสวยมาก เนี่ยเห็นไหม ใบเขาจะไม่ค่อยเขียวเหมือนใบทั่วไปนะฮะ จะชมพูก็ไม่ชมพูจ๋าจะ เนี่ยนี่คือเสน่ห์ของนางสวาหะนะครับ มากันที่ต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้ไก่สุดสงวนนะฮะ ไก่สุดสงวนเนี่ยเขาจะมีทั้งขาวชมพูแล้วก็แดงๆนะครับ อันนี้ยังขาวอยู่เป็นต้นที่ยังไม่แก่นะฮะ ต้นเล็กๆ ต้นอ่อนไม่ใช่ต้นเล็ก คือเขาสูงนะ แต่เป็นต้นเล็ก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเขากัดเริ่มไปเรื่อยๆ เขาก็จะกระจายทั่วใบนะฮะ อันนี้เลี้ยงแบบไม่ได้โดนแดดมากก็เลยไม่ค่อยแดงนะครับ เขาจะเป็นสีชมพูไปจนถึงสีแดง ถ้าโดนแดดจัดๆจะเป็นสีแดง เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่โดนแดดจัดๆนะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือไก่สุดสงวนต้นที่ โดนแดดจัดๆนะฮะ จริงๆเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อย แต่ว่าเพิ่งเอาเข้าโรงเรือนได้ไม่นานนี้นะครับ สีของเขาก็จะประมาณนี้นะฮะ บางคนบางสวนบางที่นะครับ เขาก็จะกระจายทั่วใบเลยนะ สีชมพูเขาแบบเหลือขอบเขียวๆนิดเดียวนะฮะ ก็สวยสวยมากอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นต่อมานะครับ ต้นนี้ก็คือเรือนหลวงนะครับ สวยไหมฮะ เรือนหลวงสวยมากนะครับ เป็นบอนสีที่ผมค่อนข้างที่จะตะลึงอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้ใบใหม่ของเขานะฮะ สังเกตดูพอใบใหม่ออกมาเนี่ย ขอบสีเขียวแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ เขาจะสามารถกัดไปจนทั่วใบได้หมดเลย จนอาจจะไม่เหลือขอบสีเขียวเลยนะ แต่ใบเก่าๆเขาเนี่ยก็ยังมีขอบสีเขียวอยู่นะครับ ตรงกลางเขาก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็กระดูกเนี่ยจะเป็นสีขาว ก็ทำให้สีของเขาโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็สวยงามมากๆนะครับ เรือนหลวง อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ค่อนข้างที่จะ ราคาแรงอยู่นะฮะ ช่วงนี้ราคาแรงมากด้วยแหละนะครับ ก็คือนาลีบูรพานะฮะ นาลีบูรพาก็เป็นบอนสีชมพูที่ ขายดิบขายดีนะ ราคาสูงขนาดไหนคนก็ซื้อกันนะฮะ นี่ใบใหม่ของเขาก็จะประมาณนี้แหละ ผมก็ว่าจะทำรีวิวต้นเดียวอยู่ <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้รีวิวสักทีนะฮะ สวยนะครับ สวยมาก การกัดสีของเขาเนี่ยเขาจะกัดสีจากกลางใบออกมานอกใบ เอ้ยไม่ใช่ การป้ายของเขาจะป้ายจากกลางใบออกมานอกใบสังเกตดูนะฮะ เนี่ย จะป้าย จะป้ายออกจากกลางใบ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม ส่วนใหญ่บอนป้ายเราจะเห็นแบบป้ายจากขอบใบเข้ามาข้างในใบ แต่เนี้ยป้ายจากข้างในออกมาขอบใบ นาลีบูรพา อันนี้ก็เป็นต้นหนึ่งนะ แต่ว่าเราไม่รู้ชื่อนะครับ ผมไม่รู้ชื่อ ไม่รู้เขาเรียก มันก็คล้ายๆอีเหนาบุษบาไหม อีเหนาบุษบาผมก็ไม่เคยเห็นต้นจริงนะ <laughs> หรือว่าเป็นต้นนี้ก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าไม่รู้ชื่อแล้วกันนะครับ แต่ให้ดูลักษณะนะครับ อันนี้คือใบของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ เขาก็จะกัดสีเป็นสีชมพูนะครับ กระจายทั่วใบเลยนะฮะ กระดูกก็เป็นกระดูกสีเขียวเนี่ย กระดูกสีเขียวมันก็คล้ายกับอีเหนาเนาะ ก็สวยเหมือนกันนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตระกูลไก่นะฮะ อันนี้เป็นไม้ฝรั่งนะครับ ชื่อว่าน่าจะชื่อว่า Pink Splash นะครับ น่าจะชื่อว่า Pink Splash สวยเหมือนกันนะฮะ เขาก็จะกัดของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เท่าที่ดูมาก็กัดค่อนข้างเยอะ แต่ว่ายังเป็นลายพรางอย่างนี้อยู่นะ ก็สวยสวยมากเช่นกันนะครับ แล้วก็บอนสีที่เป็นประเด็นมากที่สุดของสวนเราก็คือต้นนี้นะฮะ ต้นนี้ผมเคยรีวิวไปในชื่อไก่สุด ไก่ ราชาวดี <laughs> เคยรีวิวไปในชื่อไก่ราชาวดีนะครับ แต่ว่าก็มีคนทักท้วงว่าไม่ใช่ไก่ราชาวดี แต่ว่า ถ้าไม่ใช่ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมจะไม่ระบุชื่ออีกนะฮะ <laughs> มันเป็นบอนสีต้นแรกๆที่เราได้มาแล้วก็มีความผูกพันนะครับ เนี่ยสวยมากเลย สีชมพูนะฮะ สวยไหมสวยเนาะ อันนี้เราพอเราแยกกอออกมานะครับ เราก็ จะเรียกว่า แบ่งเฉพาะคนที่เรา อยากจะให้จริงๆนะฮะ อันนี้ไม่ขายนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ขายแบบให้คนทั่วไปอ่ะ หมายถึงว่าขายให้กับคนที่เรารู้สึกว่าโอเคเรา คุยกันแล้วถูกคอหรือว่าคนรู้จักอย่างเงี้ยนะที่มาขอตื้อมาขอซื้ออย่างเงี้ย เราก็ขายให้แต่ว่าตอนนี้หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องมาขอซื้อนะฮะ <laughs> หมดแล้ว เพราะว่าระเบิดหัวไปก็ไม่ค่อยมีหัวนะ เพราะเขาเป็นไม้แก่นะครับ แล้วเขาก็ทิ้งหัวไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็มีแต่ หัวเล็กๆเนี่ยแหละที่เรายังไม่ได้ผ่า เดี๋ยวเราก็จะดูเรื่อยๆนะครับ อ๋อมีคนบอกว่า ชื่อว่าอำเภอท้ายเหมืองนะครับผมก็ไป search ดูก็ เข้าข่ายนะครับเข้าข่ายเลยแหละนะฮะคล้ายกัน คือตัวผมเองอ่ะก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเขาจะชื่ออะไรนะคือเราดูจากความสวยงามของเขานะฮะ เพราะเราซื้อจากความสวยเพราะตอนที่เราซื้อเราเป็นมือใหม่จริงๆ แล้วก็ที่ร้านก็บอกว่าชื่อว่าไก่ราชาวดีเราก็เลยเอามารีวิวนะครับในชื่อไก่ราชาวดีนะฮะ ผมก็ไม่สรุปนะครับว่าจะเป็นชื่ออะไรแต่ว่าเราไม่ปล่อยดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะมีปัญหาในอนาคตนะครับ ต้นนี้นะครับก็เป็นลูกไม้นะฮะแต่ว่าเป็นลูกไม้ที่ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับเพราะเราซื้อตอนต้นโตแล้วนะ มีเม็ดสีแดงใหญ่นะครับกระจายอยู่ทั่วใบเลยนะครับ สวยมากๆอีกต้นหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็ลูกไม้ ส่วนเราไม้ชมพูก็เยอะเหมือนกันนะฮะ มันเป็นลูกไม้ก็ไม่รู้จะบอกชื่อยังไงนะทุกคน ก็รีวิวยังไงด้วยเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าให้ดูนะครับบอนสีที่มันมีสีชมพูที่สวนเราก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่มีชื่อนะแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ สวยเหมือนกัน ส่วนใหญ่ต้นไม้ชมพูบางต้นพอใบแก่จัดของเขาก็จะเป็นสีแดงประมาณนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้นราธิวาสนะครับชื่อว่าบอนสีนราธิวาส ก็สวยเหมือนกันนะฮะเป็นบอนสีใบไทยแต่ว่าทรงกลมๆหน่อยเนาะ ตัวนี้ก็ลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้สีชมพูแบบอมม่วงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็อมพระพานะหนุมานอมพระพานะครับก็ ใบของเขาก็จะเป็นชมพูชมพูขาวๆเหมือนกันนะครับ ยุงกัด นี่ ต้นนี้กำลังมาแรงนะครับชื่อว่า สยามเพร์ลนะฮะ สยามเพร์ล ต้นนี้จำชื่อไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเมืองเชียงใหม่หรือเปล่านะครับ แต่เมืองเชียงใหม่เขาจะแดงไหม หรือว่าเขาจะยังไม่แดงยังไงก็ไม่รู้นะ น่าจะเมืองเชียงใหม่แหละ โอ้โอ้โอ้มีต้นหนึ่งอันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้แปลกๆ ก็สีชมพูนะฮะ ทำไมบอนสีที่สวนเรามีแต่สีชมพูไม่รู้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้สีชมพูอีกต้นหนึ่งนะครับ แต่ความพิเศษของต้นนี้นะฮะ เขาจะมีแบบแซมแซมสีเหลืองๆเข้ามานะครับ แล้วก็ตัดกับพื้นสีเขียวหน่อยนึงนะ ยุงเยอะ <laughs> สงสัยลูกออสหมดนะฮะตอนนี้ เนี่ยจะคล้ายๆลักษณะอย่างเงี้ยนะ พื้นใบเขาก็เป็นสีชมพูกัดขึ้นมาเป็นสีชมพูนะครับ สวยเหมือนกันนะฮะเป็นลูกไม้ยังไม่มีชื่อนะฮะ แล้วก็มีต้นหนึ่ง อันนี้เราไม่รู้ชื่อจริงๆ หายังไงก็ไม่เจอนะครับ ถามใครก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าเขาเป็นลูกไม้ก็ไม่รู้นะฮะ ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อเสียงเรียงนาม ตัวนี้ศิลาเพชรนะครับ ศิลาเพชรก็ราคาสูงนะครับ ตอนนี้ บอนชมพูอีกตัวนะครับ ที่เป็นบอนสีประจำบ้านเลยก็ว่าได้นะฮะฮกหลงนะครับ แปลกนะฮกหลงเอาเข้าโรงเรือนแล้ว ใบเขาเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยฮกหลงน่าจะเป็นบอนสีที่ชอบแดดร้อยฝนร้อยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ พอเอาเข้าโรงเรือนแล้วเขาสีไม่ค่อยสดอะ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่ต้นนี้เลยนะครับบับเบิลนะครับบับเบิลบับเบิลนี่ก็ไม่ใช่บอนสีชมพูนะฮะ เป็นบอนสีแบบ ออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลยังไงก็ไม่รู้นะ เป็นบอนฝรั่งนะครับ บางทีก็เป็นบอนจีนก็มีนะฮะ คือจีนเขาเอาไปขยายพันธุ์ได้นะฮะ อันนั้นไม่ใช่ <laughs> คือเราไม่ค่อยมีสารเคมีมันก็เลยมีสัตว์พวกนี้อยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้เนาะ บอนสีชมพูที่สวนเราก็ประมาณนี้แหละนะครับ ต้นนี้ไม่ชมพูนะ ให้ดูเฉยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ โอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของซันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ เราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ